สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในเดือนตุลาคมนะครับต่อเนื่องเริ่มต้นตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่31ตุลาคมวันที่31ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อครับฝากนิดนึงคือถ้าอยากดู ให้มาดูกันต้นๆคือช่วงกลางๆเดือนหน่อยนะใครมีเงินมาดูก่อนเลยครับอย่ามัวแต่ไปรอปลายเดือนนะเพราะว่าทุกคนก็ไปกองกันออกันอยู่ในปลายเดือน ผมป่วยผมไม่สามารถรับเคสได้เกิน4เคสต่อวันนะครับเพราะว่าผมต้องทำอย่างอื่นด้วยเช่นมาพูดตรงนี้มาทำกิจวัตรประจำวัน มันไม่ว่างขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าให้รู้ไว้ว่าถ้าเผื่อไปออกันในปลายเดือนแล้วอ่ะไม่ได้คิวไม่ได้ดูนะครับแต่ว่าถ้ามาดูก่อนก็จะโอเค ได้ ขนาดได้คิวได้ราคาเหมือนกันใครมีตังก็มาดูก่อนเลยไม่ต้องรอเนาะเพราะว่าถ้ารอก็จะอาจจะไม่ได้ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็จะไปรอเอาเงินเดือนออกไงก็รอให้เขาเอาสำหรับคนที่เงินเดือนออกก็ไปดูปลายเดือนเพราะว่าเข้าใจแต่คนที่มีเงินอยู่แล้วก็มาดูก่อนเนาะจะได้กระจายกระจายกันเพราะไม่งั้นผมก็จะว่างไม่มีลูกค้าเลยแต่ตอนมีแบบเป็นหัวฟูเลยนะอันก็ไม่ไหวเพราะว่าผมคืออย่าลืมนะว่าผมปรึกษาเนี่ยผมได้รับความทุกข์มาผมป่วยอยู่มันอาจจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์กับร่างกายได้ด้วยเนาะอันนี้ก็ขอความเห็นใจนิดนึงนะครับ โอเคเรามาดูกันต่อที่ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 11 ของปีมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงแต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด 4 ครั้งก็คือดาวศุกร์ย้าย 2 รอบเปิดหัวปิดท้ายครับผู้ที่เกิดราศีตุลดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาตุลทางทิศใต้และทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีตุลตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวพอดีย้ายราศีดวงแรกในเดือนพฤศจิกายน 68 พอดีเนาะเข้าสู่ราศีตุลอีกด้วยเป็นเกษตรวันที่ 4 พฤศจิกายน 68 ดาวศุกร์ย้ายจากเรือนวินาศราศีกันเป็นนิจด้วยเข้าสู่ราศี ตุล เรือนตนุได้ตำแหน่งเกษตรหรือเรียกว่าทับลักษณ์นั่นแหละ ทับราศีเกิดดาวอาทิตย์ ไม่ใช่ขอไปดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีตุลเนี่ย ในรอบ1ปีจะมี1ครั้งนะครับเกษตรในราศีตุลแต่เกษตรในราศีพฤษภจะมีอีก1ครั้งเนาะแต่เราจะเรียกว่าทับลักษณ์เนี่ย1ครั้งทีนี้1ปีมี1ครั้งเท่านั้นก็คือทับลักษณ์ หรือทับราศีเกิดดาวศุกร์เป็นเกษตรแปลว่าอะไรแปลว่าความมั่นคงเข้มแข็งในตัวตนแต่มันไม่ได้หมายถึงเข้มแข็งมั่นคงคำว่ามั่นคงบางคนจะคิดว่าฉันรวยแล้วคำว่ามั่นคงแต่คำว่ามั่นคงไม่ได้แปลว่ารวยแล้วแต่มันหมายถึงว่า มันมี ความเขาเรียกว่าศักยภาพแล้วกันเพราะมันทับลักไง ทับลักทับตัวตนเนี่ยเรียกว่าศักยภาพหมายถึงว่าเรามั่นคงในตัวตนของเรามั่นคงในความจริงจังมั่นคงในความ passion มั่นคงในสิ่งที่เราจะกระทำต่อไปนี้ก็คือการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งและก็มองไปอย่าง เป้าหมายก็คือหมายถึงมีแรงใจที่จะทำเข้าใจไหมครับนี่คือความมั่นคงชนิดหนึ่งเพราะว่ามันอยู่แค่เดือนเดียวโดยประมาณไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหม4พฤศจิกาถึง28เนี่ยถึงเดือนไหมครับก็ไม่ถึงดังนั้นเนี่ยมันจะมั่นคงตรงไหนก่อนถูกปะดังนั้นเนี่ยก็เลยจะบอกว่าคำว่ามั่นคงของทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงมัน stable อะไรบางอย่างแต่ไม่ได้บอกว่าเรา stable ทั้งชีวิตแล้วหมายถึงว่าทำมาทั้งหมดมา stable แล้วมันไม่ใช่ เขาไม่ได้บอกแบบนี้เขาไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาตั้งแต่ตอนจบมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันออกดอกออกผลแล้วนะมันมั่นคงแล้วนะไม่ได้พูดแบบนี้นะเราแค่บอกว่าความมั่นคงของตัวตนแปลว่ามั่นคงในตัวตนที่จะ มีแรงกายแรงใจที่จะพัฒนาตัวเองหรือจะทำลงไปเพื่อให้เกิดผลโอเคนะคือความตั้งใจนั่นแหละพูดง่ายๆที่พร้อมจะทำทุกอย่างแล้วเพื่อให้มันมั่นคงได้ในภายภาคหน้านะครับแต่มันมั่นคงที่ตัวตนก่อนเพราะว่ามันมีทุกปีเนาะทีนี้มันมาจากเจ้าเรือนมรณะอีกหนึ่งมรณะที่มีมฤตยูอยู่ด้วยแปลว่าคนราศีตุลมักจะมีการพลิกผันในชีวิตสูงมากใน7ปีนี้ซึ่งเหลืออีกประมาณ3ปีเมื่อครบปลายปีนี้ก็จะประมาณโดย3ปีนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการพลิกผันแปรปรวนไม่มั่นคงในเรื่องของอะไรก็ได้อย่างเช่นสุขภาพโดยหลักเป็นหลัก มรณะเนี่ยหมายถึงสุขภาพอนามัยนะครับไม่ได้หมายถึงตุยเพราะว่าสุขภาพคุณยังดีอยู่ยังไม่ร้ายแรงพอที่จะถึงขั้นตุยเนาะดังนั้นก็จะไม่ถึงตุยแต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงแปรสภาพของโรคภัยไข้เจ็บหมายถึงว่าอยู่ๆเราแข็งแรงอะแล้วเราป่วยก็คือการเปลี่ยนแปลงจากคนปกติเป็นคน ที่ต้อง ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่เตียงแต่ไม่ได้หมายถึงร้ายแรงนะอย่างเช่นเป็นหวัดเป็นไข้ก็อาจจะประมาณ 2-3 วันอย่างเงี้ยก็ลุกขึ้นได้ละอย่างผมเป็น ไข้รอบสุดท้ายคือเดือนกันยายนที่ผ่านมากลางเดือนกันยาเนี่ยผมก็เป็นไข้อยู่ประมาณนอนติด ไม่ใช่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยลุกไม่ได้เนี่ยประมาณ4วันเลยครับ อาจจะลุกบ้างแป๊บๆแล้วก็เวียนหัวก็ต้องกลับมานอนต่ออย่างเงี้ยก็ประมาณ4วันเลยค่อนข้างนานมากเลยรอบนี้ เป็นไม่หนักนะแต่เป็น4วันเลยอ่ะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นหนักหนักจนลุกไม่ได้ ก็เป็นแค่วัน2วันแล้วปวดหัวมากแต่รอบนี้กลับไม่ปวดหัวคือรอบนี้มันจะแปลกมันจะปวดข้อปวดกระดูกแล้วก็จะ บางคนบอกว่าเป็นโควิด มันก็ไม่แน่นอนว่าเป็นโควิดเพราะผมเคยปวดข้อปวดกระดูกก่อนเป็นโควิดแต่ตอนโควิดก็ปวดนะ คือเป็นพวกไข้หวัดเนี่ยผมชอบปวดกระดูกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันปวดตามข้อตามนิ้วมือตามแขนตามขาเนี่ยครับก็จะปวดอยู่ตลอดเลย อ่ะประมาณนี้ทีนี้ ดาวศุกร์จบเนาะก็คือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ่อยขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนอย่าเพิ่งเอาอะไรมั่นคงเนาะในช่วงนี้เอามั่นคงได้นะแต่หมายความว่า อย่าคิดว่าในระหว่างทางที่คุณทำอ่ะมันจะเสถียรหรือความมั่นคงจะมาในลักษณะของเหมือนถึงว่าเคยได้ก็จะได้ตลอดนะไม่ใช่มันจะพลิกผันขึ้นขึ้นลงลงเป็นเวฟอ่ะเป็นคลื่นเป็นลูกคลื่นขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงต่อไปเรื่อยๆไม่มีลงตลอดไม่มีขึ้นตลอดแต่มันมฤตยูคือการพลิกผันคือหมายถึงการหมุนเวียนครับดังนั้นจะไม่ได้แปลว่ามันจะลงตลอดกาลหรือมันจะขึ้นตลอดกาลแต่มันจะหมายถึงการขึ้นแล้วลงลงแล้วขึ้นขึ้นแล้วลงตลอดเวลาเข้าใจไหมครับเป็นคลื่นเนาะ เป็นคลื่นเวฟอะต่อไปดาวเกตดวงที่2โคจรเข้าสู่ราศีเมษวันที่9พฤศจิกายน68ดาวเกตย้ายจากราศีพฤษภภพมรณะที่ลายนะดาวเกตในเรือนมรณะเนี่ยแต่พอเข้าสู่ราศีเมษปัตตนิเกณฑ์ลัคนาดีขึ้นดาวเกตเล็งกับดาวศุกร์นะครับ ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นความมั่นคงดาวศุกร์คือโภคทรัพย์คือเงินเดือน ไม่ใช่ขอโทษคือเงินเก็บเงินก้อนแต่พอดาวเกตคือความไม่มั่น ดาวเกตคือความไม่เสถียรแล้วกันเรียกว่าความแปรผันแปรปรวนพออยู่ในเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้าคู่ลงทุนคู่กรณี มีการพลิกผันแปรปรวนไม่แน่นอนคือความยุ่งยากหยุกจุกจิกหยุมหยิมกับเรา คือมันเหมือนกับมันมีกฎบังคับอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องวุ่นวายอ่ะถ้ามันเล็งกับดาวศุกร์เนี่ยมันก็จะหมายถึงตัวตนของคุณเนี่ยถูกรบกวนด้วยคนตรงข้ามอันนี้อันดับแรกอันดับ2เนี่ยมันมาจากเรือนมรณะที่กลุ่มตัวแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เล็งกับปัตตนิเนี่ยก็หมายความว่าบางทีคุณจะติดโรคจากคนตรงข้าม จากคนอื่นพูดง่ายๆแต่คำว่าโรคที่เนี้ยมันได้ทุกโรคนี่แหละครับแต่ไม่ได้แปลว่าโรค เครื่องคานไม่อยู่แล้วไม่ได้แปลว่าโรคที่ติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ไม่ใช่ละแต่ว่ามันจะเป็นอย่างเช่นไข้หวัด โควิดอะไรประมาณนี้คืออะไรที่มันสามารถเป็นเชื้อไวรัสที่สามารถแบบ ไอจามแล้วมันพ่นออกไปในอากาศแล้วคนเดินผ่านก็สูดเข้าไปก็เป็นเลยโดยไม่รู้ตัวอันพวกนี้ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ก็หมายถึงพวกไข้หวัดพวก โควิดหรือเป็นโรคอื่นที่มันเป็นการแพร่กระจายได้ด้วยเชื้อไวรัสแต่ไม่ใช่เชื้อแบคทีเรียถ้าแบคทีเรียมันคือการสัมผัสกันแต่ว่าถ้าเป็น ไวรัสเนี่ยแค่เดินผ่านคนหายใจมันก็ติดกันได้แล้วเนาะเหมือนโควิดที่ผ่านมานั่นแหละครับเหมือนไข้หวัดใหญ่นั่นแหละครับประมาณนั้นเนาะแล้วไข้หวัดใหญ่กำลัง ไม่รู้สายพันธุ์อะไรเนี่ยกำลังแรงเนี่ยผมก็คิดว่าผมน่าจะติดไข้หวัดในตอนเดือน กันยาที่ผ่านมาครับ เพราะเขาบอกคือผมเคยได้ยินนะว่าไอ้ไม่แน่ใจแต่เคยได้ยินแล้วผมก็ลืมไปแล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้ป่วยคือเวลาป่วยเป็นไข้หวัดถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่อะจะปวดเนื้อปวดตัวแต่ถ้าเผื่อแล้วก็เป็นหลายวันด้วยอ่ะ แต่ถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดามันจะเป็นหนักแต่วันเดียวแล้วมันก็จะวันสองวันมันก็ลุกได้แล้ว มันก็มึนๆอึนๆแต่ก็ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับผมอ่ะคือมันไม่ได้ร้ายแรงแต่มันเป็นนาน อะไรประมาณเนี้ยแต่มันแปลกตรงที่ว่ามันไม่เป็นแรง แต่มันปวดเนื้อปวดตัวปวดกระดูกแต่เขาบอกว่าปวดเนื้อปวดตัวปวดกระดูกเนี่ยส่วนมากจะเป็นไข้หวัดใหญ่แต่ถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาจะไม่ปวดนะเท่าที่ผม เคยได้ยินมา อันนี้ใช่ไม่ใช่ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยเอาข้อมูลจริงๆนะครับเอาแบบชัวร์นะไม่เอาแบบ หรือใครได้ยินมาเหมือนกันอย่างเงี้ยก็โพสต์ได้แล้วบอกด้วยนะว่าได้ยินมาเหมือนกันเพราะว่าจะได้แยกให้ออกว่าอันนี้คือถูกต้องอันนี้คือแค่ได้ยินมาเหมือนกันนะครับจะได้วิเคราะห์ถูกเนาะโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่จะโพสต์ให้ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ อาทิตย์ดวงที่3โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่17พฤศจิกายน68ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก ก็ ลาภะลาภะ ไปสถิตเรือนกระดุมพระโอ้โห ถ้าเป็นดาวใหญ่นะคุณมีสิทธิ์รวยเลยนะครับผมจะพูดคำว่ารวยได้เลยนะแต่นี่ไม่ใช่รวยเพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่แค่17พฤศจิกาถึง16ตุลาพฤศจิกาธันวาสิธันวา16ธันวานะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าคนราศีตุลเนี่ย จะได้เงินเข้ามาแบบ ไม่ได้คือถามว่าแบบฟุกๆไหมไม่เกี้ยไม่ใช่แต่ว่าถ้าเล่นนะเสาราหูมันก็ยังช่วยอยู่ก็แปลว่าฟุกๆได้แต่มันไม่มีมันมีความไม่คาดฝันอยู่นะมันมรณะเล็งอยู่นะอย่าเล่นเยอะนะผมบอกเลยถ้าเล่นเยอะเมื่อไหร่คุณขาดทุนเช่นคุณซื้อ 5,000 แต่คุณถูก 1,000 เดียวขาดทุนตั้ง 4,000 นะ มันไม่คุ้มครับแต่ถ้าคุณเล่นน้อยๆอย่างน้อยอ่ะมันอาจจะ ถูกมากกว่าที่คุณสมมติว่าคุณซื้อแค่100ไม่ อาจซื้อใบหนึ่งอ่ะ100แต่มันอาจจะถูกสัก 1,000 อย่างเงี้ยอ่ะก็กำไรโอเวอร์แล้วนะ คือ ไปหลายเท่าแล้วนะถูกไหมครับก็ได้กำไร900เลยนะดังนั้นเนี่ย คิดดีๆนะครับในดวงชะตาไม่ได้มีลาภแรงขนาดนั้นนะครับมีแต่ไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วก็เป็นลาภที่แค่ระยะชั่วคราวด้วยทีนี้อาทิตย์เนี่ยไปเจอกระดาวอังคารเป็นเรื่องนะครับทีนี้เล็งกับมฤตยูอีกต่างหากหมายความว่าอะไรอาทิตย์อังคารเจอกันเป็นดาวเกณฑ์ ร้ายเรียกว่าคู่ศัตรูดาวคู่ศัตรูนี้เป็นคู่ศัตรูเอกเป็นเอกเป็นเด่นในทางโหราศาสตร์ไทยอาทิตย์อังคารอาทิตย์คือใจร้อนอังคารคือหุนหันพลันแล่นแปลว่าเวลาขับรถอย่าเร็วอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วเพราะไม่งั้นคุณจะเกิดอุบัติเหตุไม่ได้แปลว่า คนที่ ไม่ขับรถเร็วจะไม่เกิดอุบัติเหตุไม่ใช่ทุกคนมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุแต่จะร้ายจะแรงจะเบาต่างกันแต่คำว่าแรงในที่นี้หมายถึงคนที่ไม่ฟังอะไรเลยแต่คนที่ฟังอ่ะยังไงก็น่าจะไม่แรงเพราะว่าอย่างน้อยยังมีดาวศุกร์เข้าร่วมดาวดวงต่อไปคือดาวศุกร์เนี่ยก็คือดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเข้าไปในเรือนการเงินวันที่28พฤศจิกายน68ในราศีพิจิกดังนั้นเนี่ยอังคารศุกร์คือคู่มิตรและมาจากตัวตนแล้วก็อาจจะมรณะกระดุมพระเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของความประมาทเนาะก็เอาเป็นว่าอาทิตย์อังคารคือเกณฑ์อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน ก็อุบัติเหตุคือความไม่คาดฝันอยู่แล้วก็หมายถึงว่าระมัดระวังการขับรถเร็วความร้อนแรงเร็วเนี่ยจะเกิดปัญหาได้จะเกิดอุบัติเหตุได้นอกจากนี้ยังหมายถึงการแตกแยกแตกคอกันเรื่องทะเลาะกันเรื่องของการเงินอีกด้วย แล้วก็จะเกิดการสูญเสียการเงินด้วยแปลว่าคุณจะแพ้นะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า คือคุณจะมีเกณฑ์ได้ตังอังคารศุกร์ทำให้ได้คู่มิตรและก็เสาร์ราหูในเรือนปุตตะคือความเสี่ยงคุณก็จะได้เงินมาแต่พอได้เงินมาเกิดการทะเลาะเกิดการแตกแยก ในกรณีผมว่าไม่อยากพูดมากแต่พูดง่ายๆถ้าใครตามเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยก่อนที่เขาจะไลฟ์ ที่แบบเป็นกระแสเจนนี่ fever เนี่ย ก่อนหน้านั้นเขามีปัญหากับแม่ใช่ไหมครับก็นี่ไงคือ ลูกหาเงินให้เท่าไหร่แม่ให้แม่แม่ก็ไม่พอนั่นแหละก็เอาไปลง ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอ่ะสุดท้ายมันก็เท่าไหร่ก็ไม่พอ เงินเดือนเดือนละแสนนะคุณไม่พอคุณคิดดูว่าโอ้โหจะต้องถึงล้านไหมถึงจะพอผมว่าล้านหนึ่งก็ไม่พอสำหรับคนแบบนี้นะครับนิสัยแบบนี้คือแบบ ไม่อยากไปพูดพิงเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรให้ผมเนาะผมก็ไม่อยากพูดเอาเป็นว่า แค่ให้รู้เป็นตัวอย่างว่าเนี่ยคือมันพอมีเงินปุ๊บน่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการแตกแยกกันแตกคอกันเรื่องของการเงิน มันมาจากคู่เพศตรงข้ามครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแม่นะเรื่องเพศตรงข้ามคือมันจะแตกคอกันกับเรื่องความรักหุ้นส่วนหุ้นส่วนแตก การเงิน เรื่องการเงินเป็นหลักนะครับมันแตกเพราะเงินแล้วก็ระวังเรื่องคู่ครองเหมือนกัน มีปัญหาเรื่องความรักเรื่อง แตกแยกกันเรื่องการเงิน แล้วก็มาจากเรือนลาภผลอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็แปลว่าระมัดระวังและก็อย่าเล่นเยอะเพราะเล่นเยอะก็มีสิทธิ์ขาดทุนแล้วก็หมายถึงระวังเรื่องของเนื้อตัวแตกแยกคืออุบัติเหตุแล้วจะเกิดการผ่าตัดเกิดขึ้นแล้วก็ระวังเรื่องของ นอกจากจะแตกคอกันแล้วเนี่ยยังหมายถึงต้องระมัดระวังเรื่องของการหกล้มเขาเขียวคือถ้าอย่างเบาในเกิดอุบัติเหตุอย่างเบาอย่างคือการหกล้มเขาเขียวแขนกระแทกกับอะไรสักอย่างหนึ่งเขียว ช้ำอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มือไม้อย่างเงี้ยชนสะดุดนู่นสะดุดนี่ล้มอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ มันต้องเกิดนะครับผมบอกเลยนะ แต่อย่างน้อยมันจะเกิดพวกเนี้ย คนที่ไม่เกิดแรงก็จะเกิดพวกเนี้ยอย่างผมเป็นคนซุ่มซ่ามมากเลยนะครับชนนู่นชนนี่เขาเขียวประจำแขนเขียวขาเขียวประจำอะครับก็เอาเป็นว่า มันมีในดวงไหมถ้ามีในดวงจะร้ายจะแรงแต่ใครไม่มีในดวงอ่ะก็จะไม่แรงมากก็จะเบาหน่อยก็อย่างผมอ่ะไม่มีในดวงชะตาคือตามจริงอ่ะถ้าด้วยการถอดองศาเนี่ยมันจะอยู่ในราศีเดียวกันแต่ถ้ามันไม่ได้ถอดองศามันจะอยู่คนละราศีนะครับคือมันจะคือชั้นลึกเขาเรียกว่าการถอดองศานะครับถ้าการดูแม้กระทั่งดูองศาเลยอ่ะมันจะอยู่ในราศีเดียวกันแต่ถ้าเผื่อมันไม่ได้ดูในองศาเนี่ยจะอยู่ในคนละราศีกันถ้าเราเห็นในราศีจักรมันจะอยู่คนละราศีกันอาทิตย์กับอังคารเนี่ยของผมมันจะอยู่ราศีติดกันแต่ว่าถ้ามองในองศาเนี่ยมันจะอยู่ในราศีเดียวกันนะครับอันนี้มันจะเป็นชั้นลึก ชั้นกลางนะครับของทางโหราศาสตร์ซึ่งขอ พูดประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากให้ว่า อย่า ใจร้อนแล้วก็ระวัง10วันอันตราย17พฤศจิกายนถึง27พฤศจิกายนอันนี้จะแรงนะครับเพราะไม่มีตัวช่วยดาวศุกร์ยังไม่มายังไม่มีตัวช่วยแต่ดาวศุกร์เข้ามาปุ๊บจะมีตัวช่วยคืออังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรนะครับก็จะหมายถึง28พฤศจิกายนเป็นต้นไปดังนั้นเนี่ย17ถึง27พยายามอย่าเดินทางไกลอย่าเดินทางบ่อยให้พยายามเดินทางไปทำงานแล้วกลับบ้านจบแค่นั้นแต่ถ้าใครที่ต้องทำต้องมีงานต้องเดินทางอันนี้ก็เอาเป็นว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็พยายามระมัดระวังตัวมีสติในการขับรถอย่ามัวแต่เมออย่ามัวแต่คุยโทรศัพท์ถ้าจะคุยโทรศัพท์เข้าข้างทางครับเพราะไม่งั้นจะหมายถึงจอดข้างทางอ่ะ มันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนั่นเองครับยังไงก็เป็นกำลังใจและมีสติกันมากๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ